ครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เจ้าตัวครอบกระจก Ranger หรือ Everest นะครับโฉมปัจจุบันนะครับโฉม สองพัน อ่าตั้งแต่ สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้หมดเลยนะครับผม นะฮะนี่ตัวท็อปพอเราได้กล่องไปก็จะเป็นแบบนี้นะผ่าออกมาปุ๊บข้างในก็จะมี อยู่สองตัว นะครับ แบบนี้อ่าออกมาจะมีสองตัวนะครับ หลังจากได้รับไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็เอาไปครอบที่กระจกนะครับ แล้วก็มันจะเป็นตัวกาวนะครับ ด้านใน ด้านในเป็นตัวกาว สาม เอ็ม นะครับ ไปครอบได้ที่กระจกเลยนะครับ พอครอบเสร็จปุ๊บก็จะมีตัวสายไฟ นะครับ อยู่สองชุดนะครับ ชุดหนึ่งเป็นไฟตัวล่าง ชุดหนึ่งเป็นไฟตัวบนนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตขั้นตอนการต่อให้ดูนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ชุดแรกจะมีสี่เส้น นะครับ อันนี้สี่เส้น อ่า ติดกันเป็นแพรเลยนะ มีสี่เส้น มีเหลือง มีขาว มีแดง มีดำนะครับผม ขั้นตอนการต่อนะครับ เราก็จะเอาไฟเส้นแดง กับ อ่า เส้นดำนะครับผม เป็นเมนหลัก นะครับ ก็คือถ้าเป็นภาษาช่างก็คือต้องเป็นไฟบวกหรือไฟเข้าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ไฟแช่ไว้เลย อันนี้ก็คือขันเข้าที่แบตเตอรี่ แต่ถ้าหาจากที่อื่นได้ ถ้าเป็น ช่างก็จะพอรู้ว่าจะหาไฟตรงได้จากที่ไหนนะครับ ไฟแช่ไว้ง่ายเป็นไฟแช่ นะครับ ผมแช่ไว้เลยนะครับ หรือว่าเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับ แช่ไว้ อ่า แล้วเส้นส่วนเส้นสีขาวเนี่ยจะเป็นเส้นไฟหรี่นะครับ เราก็ไปต่อเข้าไฟหรี่ในกรณีที่เราไม่เปิดไฟหรี่ก็สมมุติว่าเนี่ยถอดออกจากแบตไม่ได้เปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันทีที่เราเปิดไฟหรี่ ไฟหรี่เส้นสีขาวเนี่ยเราไปพ่วงเข้าไฟหรี่ นะครับ อ่า พ่วงเข้าไฟหรี่ก็ไฟหรี่จะติดแบบนี้ นะครับผม อ่า แล้วพอเส้นสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นเส้นไฟเลี้ยว นะครับผม อ่า สีเหลืองเป็นไฟเลี้ยว นี่นะครับ อ่า เราจะแตะปล่อยแตะปล่อยก็คือตามสัญญาณของไฟเลี้ยว นะครับ แต่ว่าเส้นแดงกับ อ่า เส้นสีดำจะต้องเป็นไฟแช่นะครับ นี่เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อน พอดีไม่ได้ต่อที่รถก็จะวุ่นวายนิดนึง อ่า แตะเปิดแตะเปิด สีแดงแช่ไว้แล้วก็เหลืองอ่ะมันจะแตะเปิดแตะเปิดตามสัญญาณอย่างนี้ นะครับผม อ่า ทีนี้มาชุดที่สองนะครับ ชุดที่สอง ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ จะมีสายสี น้ำเงิน แล้วก็มีสายสีเทา นะครับผมและอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสายสีเหลือง กับสายสีดำนะครับผม สายสีน้ำเงินเนี่ยเป็นขั้วลบนะครับ สายสีน้ำเงินเป็นขั้วลบ นะครับ ส่วนสายสี เทาเป็นขั้วบวกนะครับ ตัวนี้พอเราต่อเข้าไป นะครับ ไฟข้างล่างนี้จะติดขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราสามารถไปต่อเข้ากับไฟประตูได้ หรือถ้าบางรุ่นไม่มีไฟประตู หรือต่อลำบากก็สามารถที่จะไปเข้าที่ไฟหรี่ได้นะครับ ให้มันเปิดมานะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ ตัวนี้ นะครับ สายสีดำกับสายสีเหลืองนะครับ เหลืองเนี่ยเราต้องไปพ่วงเข้ากับเส้นชุดเมื่อกี้นะครับ เป็นเส้นไฟเลี้ยว นะครับ เพื่อให้วงจรเขาทำงานครบตามระบบนะครับ ส่วนดำก็ลงกาวไปไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือต้องต่อพร้อมกับชุดเมื่อสักครู่นะครับ อ่า เอาเหลืองพันเหลืองไว้ นะครับ อ่าไฟก็จะขึ้นมาเต็มระบบ นะฮะแค่นี้เองนะครับ วิธีการต่อที่ง่ายๆ ไม่ยากเย็นนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวตัว Ranger กับ Everest นะครับโฉมปัจจุบันนะครับอ่าโอเคขอบคุณมากครับ